สวัสดีค่ะ เจเจริญรับเบอร์ค่ะ วันนี้ท่านหลอดนับยางให้นะคะ
ครับ
วันนี้ท่านหลอดนับยางอะไรจ๊ะ
นิ้วสองกลมครับ
เดี๋ยวซูมใกล้ๆให้ดูนะคะ ตัวนิ้วสองกลมนะคะ ถ้าภาษาช่างก็1นิ้ว1/4นะคะ นิ้วสองกลมค่ะ วัดวงนอกเหล็กก็จะได้ประมาณ3 เซนนะคะ สามารถใช้กับยางตัวนี้ได้ วัดวงนอกเหล็กถ้าเต็มนะคะ สามารถใช้กับยางสวมนอกนี่ได้ 100% เลยค่ะ วันนี้นับแล้ว เดี๋ยวต้องคลุกเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นสินค้าของเราก็จะเงาตลอดนะคะ
ครับ
วันนี้ท่านหลอดนับงานวันนี้เยอะไหมจ๊ะ
ก็ระดับหนึ่งครับ
ค่ะ ยังพอไหวนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านหลอดก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ